นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ กลับมาพบกับคุณครูเบียร์อีกครั้งนะครับ ในวิชาศิลปะนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับวิชาศิลปะของเราเนี่ยจะเข้าสู่ หัวข้อนะครับบทเรียนของเรื่องดนตรีแล้วนะครับนะ เรียนกับคุณครูก็จะมีทั้ง ศิลปะที่เป็นการ วาดภาพการปั้นเนาะคราวนี้ก็จะมาเป็นเรื่องของดนตรีนะครับ ดนตรีก็ถือว่าเป็น หัวข้อเรียนนะครับ หัวข้อการเรียนในวิชาศิลปะด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง ความเป็นมาของดนตรีนะครับ ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับ ถ้าพูดถึงดนตรีนะครับ นักเรียนทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วเนาะเพราะว่า ชีวิตของเราเนี่ยนะครับเกี่ยวพันกับดนตรีนะครับ มาตั้งแต่แทบจะเรียกว่าตั้งแต่เกิดเลยก็ได้นะครับ บางคนอยู่ในท้อง ก็ได้ฟังเสียงดนตรีแล้วนะครับ อาจจะลองถามคุณพ่อคุณแม่ดูเนาะว่า เคยเปิดเพลงให้ หนูฟังไหมตอนอยู่ในท้องเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับนะ พอเราเกิดมานะครับ เราก็อาจจะ เกี่ยวข้องโดยที่ว่าเป็นใช้เป็นเพลงนะครับ ดนตรีเสียงดนตรีขับกล่อมให้เรานอนหลับนะครับ พอเราเข้าสู่วัยเรียนนะครับ วัยประถมวัยหรืออนุบาลก็คุณครูพาร้องเพลงนะครับ ในช่วงที่มันไม่มีโควิดนะ <laughs> ในภาวะปกตินะครับ เพราะฉะนั้น ดนตรีเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวเราอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ที่คุณครูจะ นำเสนอวันนี้ก็คือเรื่องของความเป็นมานะครับ จุดกำเนิดของเครื่องดนตรีเนาะเพราะคำว่าดนตรีเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าเราร้องเพลงอย่างเดียวนะครับ มันต้องมีเครื่องดนตรีใช้ประกอบเพลงด้วยนะครับ สมัยนี้เราก็มีเพลงฟังหลากหลายเลยนะครับ ในวัยของนักเรียนเองก็มีเพลงที่ชอบนะครับ แน่นอนนะครับ ทุกคนต้อง มีเพลงที่เราชอบฟังอยากฟังนะครับ จากศิลปินหรือว่าจากใครก็ตามนะครับ ที่เราชื่นชอบนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการกำเนิดเครื่องดนตรีนะครับ เครื่องดนตรีเนี่ยถือกำเนิดมานานแล้วนะครับ ตามประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็น คุณครูว่าน่าจะเป็นหลัก พันปีได้นะครับ แต่ว่าเครื่องดนตรีมันอาจจะไม่ได้เป็นสมัยใหม่แบบนี้นะครับ จริงๆแล้วก็คืออาจจะเริ่มจาก มนุษย์เนี่ยนะครับ สังเกตนะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ช่างสังเกตนะครับ แล้วก็สงสัยนะครับ เรียนรู้นะครับ ฟังเสียงจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็เริ่มนะครับนะ เครื่องดนตรีประจำตัวตั้งแต่เกิดมาก็อาจจะมีปากเนาะ อาปากร้องก็เป็นเสียงแล้วนะครับ การปรบมือนะครับ ผิวปากเคาะหินต่างๆนะครับ ก็นำ เข้าของเครื่องใช้ที่มันอยู่ในธรรมชาติ สิ่งของใกล้ตัวสังเกตจากธรรมชาติก็นำมาปรับใช้นะครับ อันนี้คือการถือกำเนิดของเครื่องดนตรีหลักๆนะครับ ดนตรีนะครับก็อ่านตามได้เลยนะครับลูกอ่านตามได้เลยแล้วก็เดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับดนตรีเกิดขึ้นมาในโลกพร้อมกับมนุษย์ในยุคแรกๆนะครับ มนุษย์ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์มีมาหลายพันปีแล้วนะครับมนุษย์เราเกิดขึ้นมาเนาะมนุษย์อาศัยอยู่ในป่าดงในถ้ำในโพรงไม้ต่างๆนะครับ ก็รู้จักร้องรำทำเพลงนะครับตามธรรมชาติก็อย่างที่คุณครูบอกไปนะครับก็รู้จักปรบมือนะครับ เคาะหินเคาะไม้เป่าปากเป่าเขาสัตว์นะครับที่อาจ ทำมาจากเขาของสัตว์ชนิดต่างๆนะครับจากควายบ้างจากวัวบ้างวัวป่าควายป่านะครับเปล่งเสียงร้องตามเรื่องตามราวไปนะครับร้องรำทำเพลง ก็ ไปเพื่ออ้อนวอน เทพเจ้านะครับเพื่อให้ช่วยตนพ้นภัยบันดาลความสุขความอุดมสมบูรณ์ต่างๆให้แก่ตนนะครับหรือเป็นการบูชาแสดงความขอบคุณพระเจ้านะครับเทพเจ้าที่บันดาลให้ตนเองมีความสุขสบายก็เนื่องจากมนุษย์สมัยก่อนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีภูมิความรู้อย่างเช่นสมัยเราเนาะยังไม่สามารถคิดหาสาเหตุของการเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้อย่างเช่นฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับฝนตกภูเขาไฟระเบิดนะครับก็คิดว่าเป็นการกระทำจากผู้ที่มีอำนาจมากกว่าตนเองนะครับก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าเนาะฝนมันตกจากฟ้าเนาะนะครับพายุอะไรต่างๆเนี่ย ก็คิดว่าอาจจะมีคนที่มีอำนาจเทพเจ้าเนี่ยอยู่ข้างบนนั้นนะครับก็เลยทำการอ้อนวอนนะครับอาจจะเป็นการพูดเหมือนกับเราเนี่ยแหละนะครับสมมติเหตุการณ์อย่างตัวเราอยู่บ้านคนเดียวเนาะคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานสมมตินะครับ ไฟดับ นะครับคุณพ่อคุณแม่ไปธุระยังไม่กลับมาในตอนกลางคืนเงี้ยนะไฟดับเราก็โอ้ยเมื่อไหร่ไฟจะมานะอยากให้ไฟมาเร็วๆจังเลยอันนี้ก็เหมือนกันการพูดเลยใช่ไหมครับการพูดแบบ โหขอร้องเมื่อไหร่ไฟจะมาเนี่ยโอ้โหพระเจ้าหรือว่า อะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ให้ไฟมาแล้วสักทีเถอะอะไรเงี้ยนะครับคนสมัยก่อนก็เป็นประมาณนั้นนะครับก็คือแบบโอ้ไม่อยากให้ฟ้าร้องเลยฝนตกน้ำท่วมอีกแล้วนะครับฟ้าผ่าไฟ ป่านะครับภูเขาไฟระเบิดนะครับก็ให้หยุดที่เถอะนะครับประมาณนี้แล้วก็ อาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของ พอได้ทำไปแล้วนะครับปรากฏว่าสิ่งปรากฏการณ์ธรรมชาติตอนนั้นมันหยุด นะครับหรือว่ามันดีขึ้นสถานการณ์มันดีขึ้น มนุษย์สมัยนั้นก็เลยเข้าใจว่าเนี่ยพอเราทำอย่างเงี้ยมันทำให้ สิ่งเหล่านี้มันหยุดแสดงว่าเทพเจ้าเข้าใจเรานะครับฟังที่เราอ้อนวอนไปก็เลยพัฒนานะครับมาเป็นบทสวดบ้างนะครับบทเพลงบ้างนะครับเครื่องดนตรีต่างๆก็ตามมานะครับก็เลยกลายเป็นเครื่องดนตรีนะครับที่มันใช้มาถึงปัจจุบันนะครับนะ เมื่อเวลามันหมุนผ่านไปนะครับโลกก็ได้ผ่านหลายยุคหลายสมัยนะครับดนตรีก็วิวัฒนาการมาเรื่อยนะครับก็คือ วิวัฒนาการพัฒนาไปตามความเจริญนะครับตามความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เครื่องดนตรีที่ใช้ในสมัยแรกๆก็วิวัฒนาการมานะครับกลายเป็นเครื่องดนตรีอย่างที่เราเห็นในทุกวันนะครับเพลงที่สวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้าหรือพระเจ้าต่างๆก็เป็นเพลงสวดทางศาสนาเป็นเพลงร้องโดยทั่วๆไปนะครับโดยอาจจะมี ความหมายมากเกินกว่าการที่อ้อนวอนเทพเจ้าอาจจะเกี่ยวเรื่องของความรักเนาะหลักๆที่เราเคยฟังเพลงนะครับความรักต่างๆนะครับ การให้กำลังใจนะครับการพูดถึง สังคมนะครับเพลงต่างๆก็จะมีอยู่ในนั้นนะครับอันนี้ก็คือการ พัฒนาการของ บทสวดกลายเป็นบทเพลงเนาะเครื่องดนตรีก็ พัฒนาจากมีแค่กิ่งไม้มีอะไรก็อาจจะมีกลองมีกีตาร์มีอะไรพัฒนามาเรื่อยนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยนะครับได้มีการสร้างเครื่องดนตรีที่มีรูปทรงลักษณะต่างๆนะครับที่แตกต่างกันไปในแต่ละชนชาติโดยมีการแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมและลักษณะของเครื่องดนตรีนะครับของชนชาติต่างๆก็โดยเฉพาะเครื่องดนตรีสากลที่เป็นเครื่องดนตรีที่ ชาวตะวันตกเนี่ยนำมาเล่นกันแพร่หลายในปัจจุบันนะครับจะพูดง่ายๆก็คือว่าแต่ละชนชาติเนาะอย่างประเทศไทยเราเองหรือว่าประเทศ จีนหรือว่าสหรัฐอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีเครื่องดนตรีนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องดนตรีประจำชาติของตนเองด้วยนะครับก็คือแต่ละชนชาติก็มีการคิดอะไรไม่เหมือนกันนะครับอาจจะมีแนวทาง คิดเกี่ยวกับศาสนาหรือความเชื่ออะไรต่างๆไม่เหมือนกันก็เครื่องดนตรีก็อาจจะออกมาเป็นรูปแบบนั้นถ้าเราลองนึกภาพนะครับอย่างวงดนตรีไทยเนาะก็จะมีระนาดมีฆ้องอะไรเดี๋ยวคุณครูจะหามาให้ที่หลังนะครับแต่ตอนนี้เราเรียนรู้ก่อนว่าดนตรีเนี่ยเกิดมาจากอย่างไรนะครับ อย่างชาติตะวันตกชาติตะวันตกในที่นี้เราพูดถึงว่าถ้าเรียกเขาง่ายๆก็คือเรียกว่าพวกฝรั่งนั่นแหละนะครับอเมริกาอังกฤษอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ก็ เป็น ชนชาติที่ทำเครื่องดนตรีแล้วก็แพร่หลายนะครับแพร่หลายไปในทั่วโลกเลยอย่างเช่นกีตาร์ที่นึกออกนะคือกีตาร์นะครับนะกีตาร์ก็แพร่หลายเลยประเทศไทยก็มีเนาะกลองนะครับ เปียโนอย่างเงี้ยนะครับไวโอลินนะครับมีใช้กันทั่วโลกมีเล่นกันแพร่หลายนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วโดยพื้นฐานนะครับ ในวัฒนธรรมของแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันเครื่องดนตรีแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันเหมือนกันนะครับคราวนี้ เราจะทำความเข้าใจนะครับแล้วก็เรียนกันในคราวต่อไปนะครับก็ ก่อนที่บทเรียนนี้จะ จบลงนะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองที่ได้เข้ามาชมนะครับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยเนาะแต่ว่าเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นนะครับของโควิดเราก็จะได้กลับไปเรียนนะครับน่าจะเร็วๆนี้แล้วนะครับนะก็บางส่วนก็จะได้กลับไปออนไซต์นะครับนะก็เดี๋ยวคุณครูก็จะเริ่มนะครับสอนบทเรียนนะครับทบทวนให้ตามปกตินะครับจนถึงปัจจุบันนะยังไงช่วงนี้นักเรียนก็ต้องป้องกันระมัดระวังตัวเองดีๆนะครับจนกว่า โควิดเนี่ย มันจะกลายเป็นโรคที่ พอเป็นแล้วโอ้เราไปร้านยาได้เลยไปซื้อยากินหายอย่างเงี้ยอันนี้คือปกติที่สุดแล้วนะครับเป็นเหมือนโรคทั่วไปแต่ตอนนี้มันยังมีการแพร่ระบาดนะครับวัคซีนก็ ยังฉีดได้ไม่ทั่วถึงยังไม่ครบนะครับนักเรียนหลายคนก็ยังไม่ได้ฉีดเนาะด้วยอายุนะครับด้วยเกณฑ์ของอายุก็ต้องระมัดระวังป้องกันตัวเองดีๆนะครับเดี๋ยวได้กลับไปออนไซต์แล้วได้กลับไปเรียนที่โรงเรียนก็ได้เจอกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับแล้วก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย